สวัสดีค่ะทุกคน Admin Ploy กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ Admin Ploy มีหนังสือดีๆมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ หนังสือเล่มนี้ชื่อว่า คู่มือทดสอบไอเดียธุรกิจ เขียนโดย David J. Bland และ Alex Osterwalder ค่ะ โดย Admin Ploy เชื่อว่ามันเป็นหนังสือที่มีประโยชน์สำหรับคนที่อยากเริ่มธุรกิจหรือกำลังมองหาไอเดียใหม่ๆ อยู่ค่ะ ธีมหลักของหนังสือเล่มนี้คือการช่วยให้เราเลือกว่าไอเดียธุรกิจไหนที่ทำได้จริงและประสบความสำเร็จค่ะ ไม่ต้องเสี่ยงกับการคาดเดาอีกต่อไปค่ะ Admin Ploy เลือกหนังสือเล่มนี้มารีวิวเพราะว่า Admin Ploy เองเคยมีประสบการณ์ในด้านการธุรกิจ และคิดว่าการรู้วิธีทดสอบไอเดียธุรกิจนั้นจำเป็นมากค่ะ ดังนั้นหากคุณกำลังหาหนทางในการทำให้ไอเดียธุรกิจของคุณแข็งแกร่ง หนังสือเล่มนี้คือคำตอบค่ะ มาลองเข้าฉากกันนะคะ Admin Ploy จะเล่นเป็นตัวละครหนึ่งที่มีไอเดียธุรกิจใหม่ๆ ที่อยากจะนำออกสู่ตลาด แต่กลับไม่มีความมั่นใจว่าควรเริ่มต้นยังไงดี แอดมินคิดว่าลงทุนไปเลยดีไหม แต่ใจในก็แอบกลัวว่าไอเดียนี้จะไม่ work วันนี้ Admin Ploy เลยเรียกเพื่อนซี้ที่เป็นนักธุรกิจมาปรึกษาเกี่ยวกับไอเดียนี้ค่ะ เฮ้ พลอย ฟังนะ มีไอเดียธุรกิจใหม่มาคิดไว้ค่ะ แต่กลัวจะสิ้นเปลืองเงินลงทุนสิ เพื่อนตอบกลับทำไมไม่ลองอ่านหนังสือคู่มือทดสอบไอเดียธุรกิจดูล่ะ มันมีวิธีทดสอบไอเดียที่ช่วยให้ลดความเสี่ยงได้ค่ะ Admin Ploy จึงคิดในใจ โอเค ลองไปดูก่อนดีกว่า แล้วเริ่มค้นหาข้อมูลในหนังสือค่ะ จากการอ่านหนังสือ Admin Ploy ได้พบกับวิธีการทดสอบไอเดียมากถึง 44 วิธี โดยแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนใหญ่ ๆ คือการออกแบบ การทดสอบ และการทดลองค่ะ Admin Ploy รู้สึกตื่นเต้นมากๆ เมื่อเห็นว่ามีวิธีการที่เหมาะกับระดับต่างๆ ตั้งแต่ต้นจนไปถึงขั้นสูงค่ะ สิ่งที่ Admin Ploy ชอบคือ เราสามารถเลือกใช้วิธีที่ง่ายและรวดเร็วได้จากกระดาษแผ่นเดียวค่ะ ในท้ายที่สุด Admin Ploy รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ แอดมินจะเริ่มทดลองใช้วิธีการที่หนังสือแนะนำในการทดสอบไอเดียของตัวเองค่ะ คาดหวังว่าครั้งนี้จะไม่ทำให้เสียเวลาไปฟรีๆ ค่ะ จากสถานการณ์ที่ Admin Ploy ทำให้เห็น เราสรุปได้ว่าหนังสือคู่มือทดสอบไอเดียธุรกิจ จะช่วยให้ทุกคนรู้ถึงความสำคัญของการทดสอบไอเดียธุรกิจได้ โดยเฉพาะในยุคนี้ที่การแข่งขันสูง Admin Ploy ชอบที่หนังสือเน้นที่การทดลองและการเรียนรู้ค่ะ ในขณะเดียวกันก็ยังช่วยให้เราหลีกเลี่ยงความผิดพลาดในอนาคตได้อย่างมีระบบค่ะ หากใครที่สนใจเรื่องการเริ่มต้นธุรกิจ การพัฒนาไอเดียและการทดสอบ ห้ามพลาดหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ เพราะมันเหมาะสำหรับทั้งผู้ที่เริ่มต้นธุรกิจและผู้ที่ต้องการพัฒนาธุรกิจอยู่ค่ะ Admin Ploy ขอแนะนำอย่างจริงใจ ก่อนจะจบ คลิกที่ลิงก์ที่มีอยู่ใต้คลิปนี้เพื่อสั่งซื้อหนังสือหรือเข้ามาคุยกันได้ที่คอมเมนต์นะคะ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของ Admin Ploy ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ